ก็ไม่มีการแสดงออกการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองความเชื่อต่างๆที่เราอยากจะเชื่อก็ไม่มีแล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้พวกเรารับรู้กันมานานแล้ว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของการปรองดองเรื่องการปฏิรูปคุณต้องชำระสิ่งที่รัฐบาลทำก่อน
อือฮึ
คือเรื่องเสื้อแดงออกมาชุมนุมเนี่ย
ค่ะ
เรื่องนี้สำคัญมากแล้วก็ที่เราคิดว่าเรื่องของการปรองดองเป็นไปไม่ได้เลยเห็นด้วยกับอาจารย์
อือฮึ
คือคณะกรรมการที่มาทำการปรองดองเนี่ยที่มาของคุณก็ไม่เป็นประชาธิปไตยอ่ะคุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอ่ะคุณใช้สิทธิ์อะไรมาเป็นตัวแทนของคนอ่ะ
อือฮึ
เอ่อตัวแทนคนงานมีไหม
อือฮึ
ตัวแทนคนงานก็ต้องมาจากการเลือกตั้งของคนงานคุณใช้สิทธิ์อะไรที่จะมาบอกว่าจะต้องพาประเทศไปแบบนั้นแบบนี้คุณถามความเห็นของเขาหรือยังว่าเขาต้องการอะไร
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้คนส่วนใหญ่ต้องการเห็นว่า เสรีภาพการชุมนุมแล้วถูกออก ออกมาแล้วถูกฆ่าตายเนี่ยใครรับผิดชอบ
ค่ะ
ชำระกันยังไงตรงนี้
อือฮึ
ก่อนดีกว่าที่จะเข้าสู่ขบวนการปองดองเพราะเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ย พูดเนี่ยทุกวันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าความเหลื่อมล้ำในสังคมมันมีจริงและที่สำคัญหนึ่งเห็นด้วยกับพี่รสนาอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
อำนาจมากเนี่ยละเมิดสิทธิประชาชนได้เพราะฉะนั้นใครที่มีอำนาจมากเนี่ยเราต้องสามารถตรวจสอบได้ขบวนการตรวจสอบผู้ที่มีอำนาจเนี่ยจะทำยังไงแล้วควรจะต้องตรวจสอบได้ทุกองค์กร
อือฮึ ค่ะ
ทุกสถาบันในเรื่องของการมีอำนาจมากกองทัพเราตรวจสอบได้ไหมเมื่อวานฟังสสพูดในสภาบอกว่าจะซื้ออาวุธเนี่ยมาของงบประมาณเนี่ยตรวจสอบว่าซื้ออะไรบ้าง
ค่ะ
บอกไม่ได้เป็นเรื่องของความมั่นคงนะคะ
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยเรื่องของกองทัพงบประมาณคุณไปซื้ออะไรบ้างตรวจสอบได้ไหมเราสามารถตรวจสอบเอ่อ
ค่ะ
องค์กรอิสระต่างๆได้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงอะไรที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยที่มามันไม่ถูกต้องเราต้องจัดการออกไปให้หมด
อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถจะไปตรวจสอบได้คะ
เราไม่สามารถที่จะพูดอะไรที่เป็นจริงได้
อืม
ณวันนี้นะคะ
ค่ะ
คุณมีโอกาสที่จะโดนข้อหา
อืม
นะคะคุณมีโอกาสที่ถูกใส่ร้ายโดยที่
ค่ะ
มีคนเชื่อด้วยโดยผ่านการโฆษณาชวนเชื่อ
อืม อืม
ผ่านสื่อคุณมีโอกาสที่จะถูกจับยัดเยียดข้อหาอะไรก็ได้ในสังคมนี้ทุกวันนี้สิ่งเหล่านี้มันมีไม่ได้ถ้าคุณยังมีพรก
ค่ะ อืม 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 อืม
ฉุกเฉินพรบความมั่นคง
ค่ะ
กฎอัยการศึก
ค่ะ
กฎหมายอื่นๆที่เตรียมออกมาประกาศสอช
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้เลยแม้กระทั่งคนงานเนี่ยคิดจะออกมารวมตัวชุมนุมเนี่ย ถ้าอยู่ในพื้นที่พรกก็ยากนะคะแม้กระทั่งเราเห็นคน
ค่ะ
ขายลอตเตอรี่ออกมาชุมนุมหน้าทำเนียบรัฐบาลก็ถูกจับอย่างเงี้ยถามว่า
ค่ะ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งเนี่ยมุมที่เราเห็นเนี่ยเราคิดว่า สิ่งแรกเนี่ย ในสังคมโลกเนี่ย ถ้ามีเกิดเรื่องแบบนี้ในในประเทศของตัวเองไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
รัฐมนตรี นายกเกาหลีนายกญี่ปุ่นหรือใครก็แล้วแต่เมื่อเกิดเรื่องในประเทศตัวเองเนี่ยการแสดงความรับผิดชอบการลาออกการแสดงสปิริตเนี่ย
อืม
มันมี
ค่ะ
แต่นายกไทยไม่มีค่ะ
ค่ะ
ขอขออนุญาตแทรกเลยค่ะ
ตรงนี้มันสำคัญมาก
เอ่อ
ตรงนี้นิดนึงนะคะขออนุญาตเลย
อ่ะนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ให้คุณรสนาเสริมหน่อย
ค่ะนิดเดียวค่ะ เพราะว่า เห็นด้วยกับที่น้องหนิงบอกเลยครับว่าสปิริตค่ะมันต้องมี บอกต้องลาออกเนี่ยจริงๆตัวเองก็พูดเองตั้งหลายรอบใช่ไหมว่าถ้ามีใครแม้แต่หนึ่งคนหรือ
ค่ะ ค่ะ
ล้าน
แสนคน
แสนคนก็จะลาออกแล้วที่เขาไม่เห็นด้วยกับตัวเอง
ค่ะ
แต่ขณะนี้เกิดอะไรขึ้นคะสปิริตตรงนี้มันหายไปไหน
อืม
นะคะ อย่าพูดว่าสถานการณ์ไม่เหมือนกันเพราะว่าทุกอย่างแหละมันต้องมีเหตุการณ์
ค่ะ
นะคะค่ะ
คิดว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยสังคมไทยยังเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบได้ไหมเราจะสามารถขับเคลื่อนภาคประชาชนแล้วก็นำไปสู่การเอ่อ เหมือนกับปฏิรูปจริงๆอ่ะได้หรือเปล่าคะ
คือที่ว่าการตรวจสอบเนี่ยอยู่ที่ว่าตรวจสอบเรื่องอะไร
อืม อืม
การตรวจสอบเนี่ยถ้าหากว่าเป็นเรื่องการบริหารราชการบ้านเมืองเนี่ยจริงๆต้องต้องทำและยิ่งคิดว่าประชาชนถ้าตื่นตัวมากขึ้นเนี่ยอันนี้มีผลมากนะคะในการกระทำทีนี้ประเด็นอย่างที่หนิงพูดถึงเรื่องว่าก่อนจะปรองดองเนี่ยต้องเอ่อชี้ถูกชี้ผิดกันได้ซะก่อนว่าใครเป็นคนทำ
ค่ะ ค่ะ
หนิงคิดว่าจริงๆประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ไม่ง่ายนะคะแต่ดิฉันเองก็คิดว่าจริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอว่าต้องรออันนี้เสร็จก่อนเนี่ยทำอีกอย่างหนึ่งดิฉันเองกลับมองเห็นว่าไอ้เรื่องการปรองดองเนี่ย มันต้องเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องปรองดองกับประชาชนนะฮะแต่เวลานี้ถ้าเราได้ยินเนี่ยเราจะพูดว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเสนอรัฐบาลปรองดองแห่งชาติใช่ไหมคือเป็นรัฐบาลพรรคดีเอ้ยหมายถึงว่า อย่ามาปีคือคืออย่ามีเอาไอ้ทุกพรรคมารวมกันเป็นรัฐบาลแห่งชาติเถอะ
รัฐบาลทุกพรรค
เพราะอะไรฮะเพราะว่าดิฉันคิดว่าในอดีตเนี่ยเวลาการแย่งชิงอำนาจกันเนี่ยมันแย่งชิงอำนาจกันอยู่ในระดับบน
อืม
เป็นส่วนใหญ่ประชาชนไม่ค่อยได้มายุ่งเกี่ยวเท่าไหร่แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นยุคใหม่นะคะที่ความขัดแย้งในเรื่องของอำนาจซึ่งนำไปสู่ผลประโยชน์ในระดับสูงนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันดึงเอาประชาชนเข้าไปเกี่ยวด้วยใช่ไหมฮะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันเลยทำให้บ้านเมืองเนี่ย มันแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆเพราะเวลานี้เราต้องต้องบอกว่าสังคมไทยนี่บางครั้งเราก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมเรามันเปราะบางมากใช่ไหมแล้วก็วิธีการของเราเนี่ยเรามักจะคิดว่า ใครก็ตามที่ได้อำนาจเนี่ยคือได้ทั้งหมดใช่ไหม the winner take all เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การแข่งขันต่อสู้กันนี้ มันเลยเกิดขึ้นอย่างรุนแรงมากพวกเราเนี่ยได้ลงไปพูดคุยกับชาวบ้านเนี่ย ในเกือบทุกจังหวัด สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยคือชาวบ้านจำนวนไม่น้อยนะฮะบอกว่าไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง เขาอยากให้มีวิธีการเลือกสรรหากันภายในหมู่บ้าน เพราะเขามีความรู้สึกว่าเวลาเลือกตั้งทีไรเนี่ยไม่ว่าจะระดับไหนเนี่ย แตกกันเป็นสองก๊กทันทีเลยแล้วจะไม่มาช่วยกันเลย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้นี่เป็นเรื่องที่ประหลาดมากนะในสังคมไทยเราเนี่ยว่าสังคมที่เคยมีความรู้สึกว่าคนช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรพวกนี้กันเนี่ยแต่พอมีประเด็นเรื่องอำนาจแล้วก็เรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยว แตก แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าเอ่อ มันจะไม่มองหน้ากันหรือเวลานี้เนี่ยถ้าใครเนี่ยอยู่ในอำนาจนานๆคนคุณจะเจอไข้โป้ง ยิ่งเยนเองเคยพูดบอกว่าเนี่ยไปผ่านไอ้กฎหมายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นได้โดยไม่มีวาระเนี่ยระวังเจอไข้โป้งนะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเคยฟังจากชาวบ้านคือเขาเขากลับมองเห็นว่าเขาอยากให้มีลักษณะของการพูดคุยกันในหมู่บ้านแล้วก็เลือกกันขึ้นมาเอง
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ที่เหลือที่ไม่ได้รับเลือกขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็มาช่วยงานกัน แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่เคยเกิดขึ้นเมื่อมันมีการ ต้องมาเลือกตั้งแบบระบบแบบใหม่ ใช่ไหมฮะซึ่งตรงจุดนี้ฉันคิดว่าก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะแล้วชาวบ้านเวลาถามบอกคุณคิดคุณอยากมีนักการเมืองในในอุดมคติคือ คือแบบไหน สิ่งที่ทำให้หลายหลายคนหัวเราะคืออะไรอยากได้นักการเมืองนั้นจบปริญญาเก้า หรือมีศีลห้ามีศีลธรรมแต่สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนถึง วัฒนธรรมแบบเดิม
ค่ะ
เพราะเราคิดว่าไอ้คนที่จบปริญญาเก้าหรือเคยบวชเรียนมาเนี่ยนะฮะจะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมมากกว่าคนอื่น
มันมีทางออกไหมคะเหมือนว่าในกรณีที่บอกว่าไม่ต้องรอพิสูจน์ความจริงครบหมดเพราะว่ามันต้องมีกระบวนการแต่ว่าในสิ่งที่อาจารย์ได้สะท้อนหรือว่าคุณจิตราด้วยเนี่ยมันมีการจับกุมคนมันมีความรู้สึกว่าเสรีภาพการชุมนุมเนี่ยถูกคุกคามตรงนี้มันเหมือนกับมีทางออกอะไรเป็นเบื้องต้นไหมคะคะ
คือดิฉันเองเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะไอ้ประเภทที่เขาไปชูป้ายมีคนตายที่นี่แล้วไปจับเขาอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
เอ่อดิฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เรา
ค่ะ
สังคมมันเกิดความหวาดระแวงกัน นะมันเกิดความหวาดระแวงว่าวิธีการแบบนั้นเนี่ยจะเป็นวิธีการเริ่มต้นในการชักชวนให้เกิดการมาชุมนุมกันใหม่อีก
ค่ะ ในเชิงของเสรีภาพการชุมนุมหรือพรกฉุกเฉินนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้มันก็ดูเหมือนว่าคุกคามต่อผู้คนเยอะพอสมควรเนี่ยค่ะในแง่ของสวคิดว่ามันควรจะถึงเวลาหรือยัง
คือดิฉันคิดว่า ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นที่มันมันก็อาจจะละเอียดอ่อนนะฮะเราอาจจะเสนอความเห็นได้ว่าถ้าหากว่าเห็นว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยที่เป็นพื้นที่ที่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยก็น่าจะยกเลิกไปเพราะว่าพรกจริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่ตลอดอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ช่วงใดช่วงหนึ่งเท่านั้นเองมันไม่ควรจะอยู่ตลอดกาลเพราะการอยู่ตลอดกาลมันแสดงว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระบวนองค์ประกอบของรัฐบาลที่จะดูแลความสงบเนี่ย
ค่ะ
มันไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่
อือฮึ
ใช่ไหมจึงจำเป็นจะต้องมีไอ้เครื่องมือพิเศษอะไรพวกนี้เอาไว้
ค่ะ ค่ะ
แต่ดิฉันเอง ก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็มีความเห็นหลากหลายแตกต่างกันไป แต่ในความรู้สึกของฉันคิดว่าในเรื่องการปรองดองอย่างเมื่อกี้ที่ต้องการพูดถึงที่หนิงพูดอะว่าต้องชำระไอ้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาปรองดอง
ค่ะ
ดิฉันกลับมองเห็นว่าไอ้การปรองดองนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ใช่รัฐบาลจะไปปรองดองกันเอง เวลานี้เนี่ยนักการเมืองเขาอยากจะปรองดองกันเองนะฮะถ้ามีรัฐบาลแห่งชาติเขาก็พอใจ
ค่ะ อืม
แล้วก็พรรคฝ่ายค้านเองเขาก็เห็นด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นก็คือการปรองดองในกลุ่มผู้มีอำนาจเท่านั้น แต่ประชาชนเนี่ย จะจะไม่ได้อะไร
อือฮึ
ตรงจุดนี้ที่ฉันพูดในช่วงแรกว่า
ค่ะ
ดิฉันเองอยากเห็นในเรื่องการจัดสรรอำนาจ ที่เท่าเทียมกันระหว่างประชาชนกับตัวแทน
ในเชิงรูปธรรมอะค่ะ
มากกว่า ที่เป็นรูปธรรมนะฮะ
เอ่อเป็นรูปธรรมมันจะเดินยังไงคะ มันถึงจะนำไปสู่การจัดสรรอำนาจนั้นได้
คือ คือดิฉันคิดว่าเวลานี้เนี่ยคืออาจจะต้องไปพูดถึงในเรื่องของรัฐธรรมนูญต่อไปในอนาคตนะคะ
อืม
ส่วนรูปแบบแบบไหนเนี่ยนะคงต้องช่วยกันคิด
ค่ะ
แต่ดิฉันมองเห็นอันหนึ่งเนี่ยนะคะว่า กลไกในการตรวจสอบทั้งหลายของเราเนี่ยที่มีอยู่เวลานี้มันไม่ค่อยทำงานจริงๆอ่ะอย่างเมื่อก่อนเราอาจจะดีใจมีกลไก
ค่ะ ค่ะ
ถอดถอน ห้าหมื่น ชื่อเปลี่ยนมาเป็น สองหมื่น ชื่อ แต่มันก็เป็นกลไกที่มันไม่ทำงานมันเป็นเพียงแค่ประดับยนต์ ประดับยนต์เท่านั้นนะฮะมันไม่ได้เป็นเกียร์ไม่ได้เป็นเบรกไม่ได้เป็นคันเร่งไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
นะฮะในกระบวนการของระบบ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะคิดว่ามันควรจะมีกลไกแบบไหนเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมาร่วมกันคิดแต่ส่วนที่เวลาพูดถึงคณะกรรมการที่ทำงานในเรื่องการปรองดองเนี่ยดิฉันเองมองอย่างนี้นะคะว่าที่จริงท่านหลายๆท่านอาจจะบอกว่าคณะกรรมการนั้นมีตัวแทนที่ไม่ได้มาจากทุกภาคส่วน
ค่ะ อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นการเรื่องที่เราจะถกเถียงกันได้แต่ฉันคิดว่าถ้าหากว่าคณะกรรมการนั้นได้หยิบเอาปัญหาของชาวบ้าน
อือฮึ
ที่สะท้อนเข้ามา ว่าปัญหาแต่ละเรื่องเนี่ยนะคะไอ้โครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ในระยะสั้นโดยรัฐบาลที่ใช้อำนาจการบริหารนั้นเนี่ยเข้ามาปลดล็อกเรื่องเหล่านี้เนี่ยยังคิดว่าอาจจะทำให้ความรู้สึกไว้วางใจเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้
อืม
นะคะแต่ถ้าหากว่าเราเพียงแต่ตั้งคณะกรรมการแล้วเหมือนกับคุณพูดแต่สิ่งที่เป็นอะไรอ่ะเป็นคำเป็นวาจาที่ไพเราะสนอหู
ค่ะ
เหมือนการปรับพรมน้ำมนต์อ่ะ ไม่มีประโยชน์คนก็ไม่คนก็ไม่สนใจ
ค่ะ บางทีเนี่ยเหมือนกับ เอ่อ ทางพี่น้องเสื้อแดงเราเนี่ยก็บ่นอยู่เหมือนกันว่าสื่อไม่ให้พื้นที่
ค่ะ
หรือใครไม่ให้พื้นที่ ถ้าสมมติว่าตีโจทย์แบบที่คุณรสนาเสนอเนี่ยบอกว่าการขับเคลื่อนผ่านเวทีปฏิรูป การขับเคลื่อนผ่านเวทีต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนการเปิดพื้นที่ที่ทำให้เราได้เสนอความคิดเห็นของเราเนี่ยได้กว้างขึ้น ถ้าคิดในมุมนี้จะมีโอกาสไหมคะ ค่ะ
ถ้าไม่มีความเป็นธรรมที่บอกจะไปปฏิรูปเนี่ยไม่ต้องพูดหรอกค่ะเอาเรื่องพื้นฐานก่อน
ค่ะ
อย่ามีสองมาตรฐานมีความยุติธรรมหน่อยใครทำอะไรผิดแล้วก็เอามาเอาตัวมานะคะแล้วก็กลับย้อนกลับไปว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อความตายของคนความสูญเสียคนสูญหายทั้งเท่าไหร่คะไม่มีใครรู้
ค่ะ ค่ะ จิตราเองก็เห็นว่าของส่วนแรงงานเราแม้ว่าจะสะสมมายาวนานเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ไหมคะ?